ไงกันได้ล่ะถามหน่อย จะอยู่ยังไงกันได้ ถ้าผิดเราไม่ยอมรับ ขนาดเนี่ยแอดว่าเนี่ยเขาทำตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะเขาไม่เอาจับแพะชนแกะมาไม่ได้อะไรกันมากมายก็คือถ้าคุณมีหลักฐานอื่น มีหลักฐานอื่นมากล้างก็ได้ก็เอามาเขาไม่ได้มีปัญหานี่ เขาให้คนอิสระเต็มที่เลย ให้เอาหลักฐานมา แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เรื่องที่นี่มันไม่สามารถจะเอาหลักฐานอะไรมาได้ทั้งนั้นแหละเพราะอะไร มันจะเจนแล้วมันก็ชัดเจนตามเอกสารตามหลักฐานต่างๆมันมีหลักฐานเนี่ย มีหลักฐานเพราะฉะนั้น มันก็เลยเอาเข้าไปได้ เอาหลักฐานมายืนยันแค่นั้นคุณก็ไปไม่เป็นแล้ว แล้วสรุปสุดท้ายคุณก็ต้องยอมรับเอายอมรับเนี่ย แล้วถามว่าคุณไม่ผิดเหรอมันผิดอยู่แล้ว ยอมรับปุ๊บนี่ คุณก็โดนอยู่แล้ว นั่นแหละพอโดนไปแล้วยังไง จะไปสู้ตรงไหนนะคุณยอมรับไปแล้ว นี่คือปัญหาของคุณแหละ คุณแก้ไงก็ไปแก้ที่หน้างานเถอะนะครับ แล้วเนี่ยหลักฐานมันก็บีบตัวนะคั้น นั่นแหละคือหลักการทำเป็นจริง เห็นไหม ขนาดเรื่องที่ นะเรื่องที่คนไปร้องนะ สื่อเขายังถามเลยว่า แล้วคนที่ร้องนะเขาคือใครเหรอ <laughs> เขาเป็นใคร เกี่ยวข้องกับอะไรเห็นไหม เขาพยายามจะสืบเลย ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรเขาสงสัยไง ว่าเอ๊ะ มีการสงสัยเนี่ยเขาไปร้องเพราะทำไมเขาเห็นอะไรยังไง แต่ขณะนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นในสื่อเขาเห็นของเขานั่นแหละการโฆษณาการ บรรยายเรื่องที่เรื่องอะไรของเขาก็บรรยายไปใช่ไหมเขาก็เห็นในนั้นเขาว่าพอเห็นในนั้นเอ้ยมันไม่ใช่นี่ <coughs> เขาก็เลยไปร้อง พอไปร้องก็เกิดการตรวจสอบกันเกิดขึ้นถูกไหมตรวจสอบว่ามันไม่ผิดก็คงใครจะไปทำอะไรได้ถ้ามันไม่ผิดถูกไหมอ้าวผิดก็ต้องว่าไปตามนั้น อันนี้มันก็ชัดเจน แล้วยิ่งเป็นอันสองเนี่ยโอ้โหอันเนี้ย มันเข้าข่ายครั้งที่สองแล้วก็ เป็นการกระทำที่มันเหมือนกัน คล้ายๆกันเหมือนกัน เนี่ยแหละอันเนี้ยมันจะหนักตรงนี้แหละเขาถือว่า ทำแบบซ้ำซากอ่ะผิดแบบ ซ้ำๆอ่ะ อันเนี้ยโทษจำนี่มันมีโอกาสที่จะโดน เพราะว่าครั้งแรกนี่เขาอาจจะอนุโลมให้ได้นะแต่ครั้งสองอาจจะยากหน่อย คุณจะดิ้นคุณจะเต้นไปยังไงก็แล้วแต่หรือว่าคุณจะไปติดต่อ คนที่รู้จัก ถามหน่อยว่าถ้าเขาเป็น เป็นผู้มีสีนะครับ หรือว่าเป็นเก้าอี้เขานั่งเก้าอี้อยู่ ในตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือว่าเล็กลงก็แล้วแต่ ใครยังกล้ามาเสี่ยงเกี่ยวกับ เอาเก้าอี้เขาเนี่ยเป็นเดิมพันนะอยากจะถามหน่อย ไม่มีใครกล้าเสี่ยงหรอกถ้าเขาเสี่ยงเข้าไปเนี่ย ถ้า ใครมาเลือดขาเก้าอี้เขาทำไง <laughs> มันทำให้เก้าอี้เขาสั่นคลอนนะ เขาอาจ จะหลุดไปก็ได้เก้าอี้ เขาอาจจะไม่ได้นั่งอีกต่อไปก็ได้เห็นไหมมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มสิเสียประวัติอีกต่างหาก เสียประวัติเลย ถ้าเขาโดนตรงนี้นะ โดนตรงนี้นะคือ157เลยนะ FC นะโอ้โหมันไม่ได้นะมันเสียหายมาก เสียประวัติเสียอนาคต เขาจะเอาอนาคตมาทิ้งไหม ก็เป็นการคาดเดาไง เขาเห็นแบบนั้นก็เป็นการคาดเดาไงถามว่าคนร้องไห้ทั่วไปเนี่ย ทุกคนก็เป็นคนร้ายหมดสิ <laughs> ถ้าเขาไปร้องเนี่ย แกก็บอกอยู่แล้วว่าแกร้องเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นญาติกัน มันผิดไหมถามหน่อย ไอคนที่มีพิรุธอ่ะ ทำไมไม่มาร้องอ่ะถามหน่อย ถ้าเป็นแอดไปนะแอดพูดตรงๆนะ แอดไปเลยแอดพอรู้ว่าเนี่ยพอรู้พอเห็นเนี่ยรู้เนี่ยแอดจะรีบไปเลยไม่สนใจต้องทิ้งเลยแล้วก็ไปเลย เห็นไหมมันต้องจริงอย่างนั้น ในความถูกต้องคือแบบนั้น ดันไปเล่นงานคนที่เขาตามหาทั้งวันทั้งคืนไปเล่นงานเขาแต่ไอคนที่ไม่ได้ไปหากับเขาเนี่ยดันไม่สงสัยเลยสักนิดนึงเลยว่าทำไมเขาไม่ไป เพราะอะไรอ่ะ มันไม่มีเหตุผลเหรอหรือยังไง มันอ้างไม่ขึ้นนะตามธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันอ้างไม่ได้นะ เอาจริงๆ การที่คิดว่ามีพิรุธเนี่ย คนที่เขาไม่มาด้วยเนี่ยเขาจะไม่มีพิรุธกว่าเหรอ ถูกไหมนี่คือธรรมชาติ FC ลองไปถามดิ เอาง่ายๆถามไปสัก100หรือสัก20-30ครอบครัว ลองไปคุยแบบนี้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดครอบครัวคุณหายไปเนี่ย แล้วคนเล็กๆหายไปเนี่ยในครอบครัวเนี่ยหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยถามหน่อยว่าคุณจะออกตามไหม ถามตรงๆแค่นั้นนะหรือว่าคุณจะนั่งรออยู่บ้านเฉยๆ อ่ะเราก็ต้องถามตรงนั้น ถูกไหมล่ะ เลิกแอดไปถามมาหมดแล้วเขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาจะไม่ตามเขาตามหูตัวมันไม่ต้องกลัวหรอกว่างั้น เขาไม่หยุดแน่นอนถ้าไม่เจอนะเขาไม่หยุดไม่ได้หรอก เอาจริงๆแต่อันนี้มันไม่เหมือนกันไง FC มันคนละอย่าง แล้วยิ่งรู้ว่าเอาเจอแล้วหรอโอ้โหเขาถึงวิ่งเลยล่ะ เอาแค่เห็นสิ่งของ ก่อนหน้าที่จะเจอเนี่ยแค่เห็นสิ่งของ นะ แค่นี้เขาก็ไปแล้วเขาต้องออกตัวไปแล้ว แต่นี่เขาไม่ไปเลย <laughs> ไม่เอาเลย เหมือนก็ไม่ใช่ เหมือนกับไม่ใช่ในสายเลือด เหมือนกับเป็นคนอื่นเอาง่ายๆเหมือนเป็นคนอื่นเขาเฉยๆไป จริงๆมันต้องลุยเลยล่ะมันต้องลุยขึ้นไปดูเลยนะมันเป็นยังไงต้องเป็นโอ้โหอันนั้นคือใครต้องดูด้วยมันแก้วตาดวงใจนะ FC สวัสดีครับคุณ แม่เพนนะครับ คุณพินนะครับสวัสดีครับผม เห็นไหม เราเปรียบเทียบได้ไหมแบบเนี้ยเราเปรียบเทียบได้ไหมคุณจะไปสงสัยอะไรเขาร้องไห้นะเขาก็เสียใจมันก็เรื่องปกตินั่นเครือญาติกัน ถ้าเป็นไม่ใช่เครือญาติกันแล้วไปร้องไห้เนี่ยมันก็ดูแปลกๆอันนี้เขาเครือญาติเขาก็เลี้ยงมาอยู่ด้วยกันเขาก็เลี้ยงอยู่ พี่รุธ ถามว่าพี่รุธเนี่ยเวลาเขาทำเขาทำได้ไหม <laughs> เราก็ต้องย้อนกลับมาเริ่มต้นอีก เข้าเวลาไหนไปทำถามหน่อย ก็เห็นมีแต่เขาบอกว่าพาไปช่วงเช้า ช่วงเช้ามันตอนไหนวะ <laughs> พาไปช่วงเช้ามันเวลาตรงไหนคุณบอกมาเลยบอกฟันธงเวลาลงมามันจะได้กะเวลาได้ถูกแล้วจะได้เอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าเวลาตรงนั้นน่ะที่คุณบอกเนี่ย เขาอยู่ที่ไหน เราก็ต้องพูดตรงนี้เราต้องหาตรงนี้ที่มาหักล้างเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาพูดกันลอยๆอย่างนั้นไม่ใช่ คุณบอกว่าช่วงเช้าประมาณแล้วคุณก็สร้างสตอรี่ขึ้นมามันใช่ไหมล่ะ <coughs> ใครก็พูดได้ถ้าพูดแบบนั้นน่ะคุณไม่ได้สนใจเวลาเขาเลย คุณบอกว่าช่วงเช้าประมาณนู้นประมาณนี้ ไอคนที่พูดไปไปเชื่อเขาอีก ไปเชื่อเขา หาว่าเขามีข้อพิรุธข้อสงสัยเนี่ยเขาสงสัยมากเลยพอดีศาลไฮฟงถ้าตัดสินโอ้โหเขายิ่งมั่นใจใหญ่เขาว่างั้น มั่นใจว่าเขาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เห็นไหม ก็ดูเอาแล้วกัน FC คนเราเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ common sense นะไม่ใช้หัวสมองการคิดเลย เอาจริงๆ แล้วก็หาว่าแกเนี่ยโอ้โห พอวันที่15นะเผา อะไร เผาของกองใหญ่เลยไฟไม่รู้มายังไงเขาว่างั้นโอ้โห เผาสงสัยว่า เขาเผาอะไรกองไฟใหญ่จังนู่นนั่นแกก็บอกแล้วว่า ว่าไฟเนี่ยเผาขยะ มาสงสัย แล้วเขาจะไปทำทำไมถามหน่อยแกจะไปเผาเพื่ออะไร แกจะเอาเวลาไหนไปทำเอาแค่เวลาทำก็พอ เอาแค่ตรงนี้เวลาทำเนี่ย ทำเวลาไหนตอบมาหน่อย อย่าไปอ้างลอยๆนะครับ ใช่ครับผม เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้เห็นเขาว่างั้นเขาไม่อยากจะให้เห็นต่างหน้าเขาว่างั้นเขาต้องเอาไปเผาให้หมดนะ <laughs> ไม่ให้เหลือซากเลยเอาพูดง่ายๆไม่ให้เหลือเลย ก็คิดเอาก็แล้วกัน เสียดายใช่ไหมเอาไปบริจาคก็ได้เหมือนกัน FC ได้เหมือนกันเอาไปบริจาคเขาไม่ได้ว่าหรอกได้เหมือนกัน ถ้าเอาไปบริจาคก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ได้เหมือนกันไม่มีใครรู้หรอกเราไปให้คนนู้นคนนี้ก็มากระจายไป มันก็ถือว่ามันมีประโยชน์อ่ะดีกว่าไปเผาถูกไหมล่ะไปเผามันก็ไหม้หมดแค่นั้นเอง ถ้าเอาไปบริจาคให้คนที่ เขาไม่มีใส่ ถูกไหมคนยากคนจนเยอะแยะจะตาย มีเยอะคนที่เขาไม่มีตังค์ คนที่เขาไม่มีจะซื้อนั่นเอาไปให้เด็กเอาไปให้อะไรมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละ ทำไมเขาทำอย่างนั้น เขาทำไมเขารีบ รีบจังเลย ไม่เข้าใจนะ คนที่น่าสงสัยไม่ไปสงสัยนะครับไอ้คนที่ไม่น่าสงสัยแต่ไปสงสัยเขา แล้วก็ต้องพูดกันตรงๆตรงไปตรงมานะ มันต้องสอบทั้งคู่สอบทั้งสองข้างให้มันละเอียดไปเลย ถูกไหมไล่ให้มันละเอียดแค่นี้ก็จบแล้ว ไม่จะไปฟังใครดังนั้นเราฟังหมดแหละแต่ว่าต้องเอามา ชี้แจงเอามาหาค้นหารายละเอียดว่าสรุปแล้วจริงไหมยังไงหรือเปล่า มันต้องเอาอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าฟังเข้ามาแล้วก็เชื่อเข้าไปอย่างนั้น มันเหมือนกับการตั้ง สมมติฐานเอาไว้แล้ว ตั้งเอาไว้แล้วว่าจะต้องทำแบบนู้นแบบนี้เพื่อจะให้เห็นว่า นี่แหละเขาสร้างมาตรงนี้ให้มันถูกแล้วนะ แต่อย่าลืมว่ามันเนี่ยเวลาทำเนี่ย มันเห็น ข้อพิรุธหลายๆอย่าง เอาจริงๆนะแอดว่าเนี่ยข้อพิรุธมันเยอะเยอะกว่าทางนี้ทางลุงอีก เยอะกว่าเยอะ แล้วตอบไม่ได้ด้วย เยอะแบบตอบไม่ได้ด้วยนะ เอาพูดกันง่ายๆเยอะแบบตอบไม่ได้เลยนะ คือเวลาเขาพูดอ่ะ เขาบอกว่าจำเวลาไม่ค่อยได้แม่นเท่าไหร่เขาว่าอย่างนั้นจำเวลา นิดหน่อย แต่เขาก็พูดแต่พวกนั้นเขาเชื่อแล้วเขาก็ใส่ไป เขาตั้งมั่นเอาไว้แล้วว่า จะต้องเป็นลุงตั้งลุงเอาไว้เป็นนะแรกๆเนี่ยมีคนเขาบอกเลยว่า ยังไงก็เป็นลุง แสดงว่าข่าวที่เขาได้รับมาน่ะมันคือความจริง เขาตั้งมาแต่ช่วงแรกๆเลย เขาสงสัยแต่ เขายังหาหลักฐานไม่ได้ เขาก็หามาเป็นปี คือจะเอาให้ได้แต่มันก็ไม่มีไง ถ้ามันมี DNA มันจบไปแล้ว FC เอสบอกได้จบตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้สัปดาห์แรกแล้ว แต่เขาหาไม่ได้เขาไม่รู้จะหาไงพยายามจะสืบหาไทม์ไลน์แล้วหาข้อพิรุธ สรุปแล้ว ที่เขาลงเนี่ย เพราะว่าเป็นข้อพิรุธของแกทั้งนั้นเลย <laughs> เป็นข้อคำพูดอะคำตอบเนี่ยเป็นพิรุธทั้งนั้นเลย นอกอื่นไม่มีอย่างอื่นที่จะมัดตัวเขาได้นอกจากคำพิรุธ เขาจะจับเอามาเป็นพิรุธหมดอะนะ แล้วแกก็พูดแบบนั้นอยู่แล้วด้วย แกก็พูดไปทำนองนั้นอยู่แล้วแกไม่ได้กลัวอะไรเพราะอะไรแกไม่ได้ทำแกก็พูดไปไม่ได้คิดอะไร ไม่คิดว่ามันจะเป็นคำพูดที่จะทำให้แกเนี่ยเสียเปรียบ เห็นไหมแกก็พูด บางทีความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเห็นไหม นี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมไปเลย ความซื่อๆมันก็จะออกรูปแบบนั้นถ้าแก ระวังตัวในการพูดสักหน่อยเนี่ย พูดด้วยมีเหตุผลแล้วเราต้องชี้แจงไทม์ไลน์ของตัวเองให้เด่นชัดที่สุด มันก็จะโอเคที่สุดแล้ว ชี้แจงรายละเอียดเรื่องไทม์ไลน์ของแกเนี่ยแกไปไหนยังไงตั้งแต่เช้ามายังไงเขาบอกว่าเนี่ย เวลาลุงมากรีดยางเนี่ยนะ ปากเอกเขาบอกว่าเวลาลุงมากรีดยางเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดกรีดยางมาเลยใส่กางเกงขายาวเฉยแล้วก็มากรีดแค่ไม่สี่กี่ต้นเองเขาว่างั้น มันก็น่าสงสัยเขาว่างั้นเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจมากรีดยางเขาว่างั้น <laughs> แล้วทุกคนก็ไม่ได้ถามต่อเพราะอะไรยังไงไม่ได้ถามหรอก เขาตั้งข้อสงสัยนะว่าแกมากรีดยางไหนไม่ได้มีชุดมีอะไรต้องไม่กันยุงเลยเหรอถูกไหม อ้าวเขาไม่ได้บอกหรอกเหรอว่าเข้ามาเทสน้ำยาง เขามาแค่กรีดไม่กี่ต้นเขามาทดลองเปิดหน้ายางดูว่าลองดูดิว่า น้ำยางจะออกโอเคไหมยังไงเขามาเทสน้ำยางเขาไม่ได้พูดหรอกเหรอเขาไม่ได้มากรีดเพื่อจะเอาน้ำยางจริงๆ เขามาเทสน้ำยางเฉยๆก็ คือพูดง่ายๆว่าสุ่มตัวอย่างไม่กี่ต้นเอาไปทำเอาไปคิดเอาไปคำนวณแค่นั้นเองว่าโอเคไหมมันถึงเวลาที่จะเปิดหน้ายางจริงๆไหมที่จะกรีดจริงๆไหม เพราะว่า เจ้าของเนี่ยก็ให้ลุงมากรีดอยู่แล้ว แกก็มาเทสน้ำยางดูมันผิดตรงไหนแกไม่ได้มาเตรียมตัวที่จะมากรีดจริงๆเพราะเตรียมตัวมาแกก็ต้องมาป้องกันเรื่องยุงเรื่องบางคนก็ติดกล่องยากันยุงเนี่ยไว้กับเอวเนี่ยแอดไม่เห็นบางคนเขาก็ปันขโมงโฉงเฉงเลย แอดว่า ยุงไม่ตายหรอกคนนี่จะตายก่อนควันขโมงเชียว <laughs> แอดก็เห็น แต่เขาก็มีความสงสัยก็ว่าเอ้า ทำไมไม่แต่งตัวให้มันดู เขามาเขาไม่ได้มากรีดยางเขามา test แกก็ยังพูดอยู่ว่าแกมา test น้ำยาง อ่ะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาแต่งตัวอะไรเขาก็ลอง test อยู่4 5 6ต้นก็พอ test แค่นั้น เห็นไหม มันผิดตรงไหนอ่ะก็เป็นความผิดของแกอีกว่าแกแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่งตัวใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อยืดธรรมดาแล้วก็เอาไม่มีอะไรเลยเครื่องไม้เครื่องมือเขาว่างั้นมีแต่ไอ้ตัว ไอ้มีดกรีดยางแค่นั้นเอง ก็มา มากรีดเลย อ่ะ แล้วมัน